มีรายได้ มีวัฒนธรรมประเพณีการท่องเที่ยวต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมาเราจะทำยังไง ในบ้านของเราเนี่ยมันไม่มีใครรู้ดีเท่าพวกเรา นะครับพวกเราจะรู้ดีว่าเราเกิดที่นี่เราอยู่ที่นี่เราโต
เวลามีน้ำลายไหลอะไรกันเลยนี่
ไล่ไหลพ่อม
อ้าวยาตัวนี้ทำไมมันผสมกันกันนี่คนละตัว
บอผสมแล้วโอ้ลืมลืมมันมดมด
ไม่ลืมได้
บอผมลืมเอาทิ้งครับเว้ยมันมดแล้วมดแล้ว
เหลือเม็ดนึง
ใส่
เหลือเม็ดนึงเหลือเม็ดนึง
โอ้โหเหลือเม็ดนึงเนาะ
กินกินครบไหมเนาะใช่ได้
เจ้าเจ้า
อันนี้ตอนเช้าสองเม็ดกับตอนแรงนี่ อันนี้สี่เม็ดเวลาสินอนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอันนี้กี่เม็ดนะ
สองเม็ดครับกินสองเม็ด กินเช้าเม็ดหนึ่งแรงเม็ดหนึ่ง
เขาให้กินแค่เช้าเดียวได้นี่ เจ้าได้กินหลายเดี๋ยวความดันมันจะต่ำ อันนี้เป็นยาความดันในได้แยกยาอ่ะเบิ่งก่อน อันนี้น่ะปรับใหม่เด้อให้กินหนึ่งเม็ด
วันนี้ทางสภ.กุดตะไก้นะครับ ก็เลยจะมาลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบปัญหาจะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขนะครับผม ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับที่สื่อสารไปยังหน่วยงานรับผิดชอบครับเดี๋ยวก็ ขออนุญาตรบกวนเวลาท่านผู้ใหญ่จะพูดพานำไปจะได้เก็บข้อมูล
บ้านเขานี่ บ้านเขาโด่งดีสุดข้าวอยู่ทางเหนืออากาศดีอ่ะ เขายังอยากอยู่บ้านเขาเลยไปยังไง ใช่ใช่ ดีนะครับ ได้ครับ อ๋อนะครับ ผมแปลกครับ ขอบคุณครับ แต่อยากเล่นเจอบอกกันนะ นี่ครับนี่ครับ ช่วยนะ เขาไปช่วยเขาไม่แข่งช่วยเขานะ เดี๋ยวก็ได้เป็นเนี่ย จริงจริงจริงป่ะ คนเหนือเราเนี่ยได้เปรียบเพราะเราอยู่ต้นน้ำเราบอกว่าทางเหนือขาดแคลนน้ำไม่ใช่ครับ เพราะน้ำที่ไหลไปเนี่ยคนภาคกลางไม่อยากได้ เราทำไง น้ำเราได้ใช้ทั้งหมด
ช่วงนี้เสร็จแล้วก็ไปทำด้านหน้าครับ
อันนี้ด้านหน้าทีหลังครับ
ด้านหน้าทีหลัง
ไอ้ที่ที่ซอยนะได้ได้นี่แหละเจ้านี้เลยทำ
พร้อมกันเลยครับ
พร้อมกันคือเจ้านี้เลยทำให้
เจ้านี้
ด้านหน้าเรากลัวกลางคืนไงรถมอเตอร์ไซค์
พอดีที่คุยกันแล้วครับก็คุยกับผู้
เขาแค่เอาฝาล้างออกแล้วก็เอาฝาเหล็กไปใส่เลย
ครับ
ประมาณหกเมตรก็
ครับครับ
หกเมตรก็
ครับ
เจ้านี้แหละคือ